สวัสดีค่ะ แหวนพรวิมลใกล้กลาง คิว ซี จากบริษัท GAMMACO นะคะ วันนี้เราจะมาทำการอ่านค่าตัวต้านทานนะคะ แบบรหัสสีค่ะ ค่ะสำหรับตัวต้านทานนะคะ แบบอ่านค่าแบบรหัสสีนะคะ ตามท้องตลาดทั่วไปก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งจะมีอยู่สองแบบนะคะ แบบที่หนึ่งก็จะมีอยู่สี่แถบสี แบบที่สองก็จะมีแบบห้าแถบสีนะคะ ตามนี้เลยค่ะ ส่วนแผ่นการอ่านของเรานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะสำหรับหลักที่หนึ่งนะคะ ในการอ่านแถบสีนะคะ ของตัวต้านทานหลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สาม แล้วก็แถบที่สี่เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นตัวคูณที่เอาไว้คูณ แล้วก็แถบที่ห้านะคะ ก็จะเป็นค่าความผิดพลาดนะคะสำหรับการอ่านแถบสีนะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยสีดำ มีค่าเท่ากับศูนย์นะคะ สีน้ำตาล สีแดง สีส้ม สีเหลือง สีเขียว สีน้ำเงิน สีม่วง สีเทา และสีขาว ไล่จากศูนย์ไปถึงเก้าตามลำดับเลยนะคะ ค่ะ ตัวอย่างการอ่านแถบสีของตัวต้านทานนะคะ แบบแรกนะคะ เราจะมาอ่านแบบที่แบบสีแถบกันก่อนนะคะ ก็คือตัวแรก ตัวต้านทานตัวนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยสีเขียว สีดำ แล้วก็สีทอง สีทอง เป็นการอ่านค่าแบบสีแถบนะคะสำหรับสีเขียวนะคะ หลักที่หนึ่งก็จะแทนด้วยเลขห้านะคะ ต่อไปค่ะ หลักที่สองก็จะแทนด้วยสีดำ สีดำนี่แทนด้วยเลขศูนย์นะคะ จากนั้นแถบที่สาม สีทองค่ะ สีทองนี่จะเป็นตัวคูณ เป็นแถบที่สาม ตัวคูณในที่นี้เราจะคูณที่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ ส่วนแถบที่สี่ก็จะเป็นสีทอง สีทองก็คือค่าความผิดพลาดในตรงนี้นะคะ ค่าความผิดพลาดของสีทองจะอยู่ที่บวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับการอ่านค่าของตัวต้านทานตัวนี้นะคะ แบบสีแถบ ก็จะอ่านค่าได้ ห้า โอห์มนะคะ ค่าความผิดพลาดอยู่ที่บวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่ะสำหรับตัวต้านทานแบบอ่านแถบสีนะ แบบ ห้า แถบนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยสีน้ำเงิน สีเทา สีดำ สีดำ แล้วก็สีน้ำตาลค่ะสำหรับหลักที่หนึ่งนะคะ สีน้ำเงินค่ะ ก็จะแทนด้วยเลขหกนะคะ แถบต่อไปค่ะ สีเทานะคะ ก็จะแทนด้วยเลขแปดค่ะ แถบต่อไปนะคะ สีดำค่ะ เป็นหลักที่สาม ก็จะแทนด้วยเลขศูนย์ ส่วนตัวคูณ แถบที่สี่ค่ะ สีดำ คูณด้วยหนึ่งนะคะ ส่วนแถบที่ห้า สีน้ำตาล ก็เป็นค่าความผิดพลาด สีน้ำตาลค่าความผิดพลาดตรงนี้ก็จะเป็นบวกลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะสำหรับตัวต้านทานตัวนี้นะคะ อ่านค่าได้ หกร้อยแปดสิบ โอห์มค่ะ ค่าความผิดพลาดอยู่ที่บวกลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับแผ่นการทดลองการอ่านค่าความต้านทานแบบรหัสสีนะคะ ของทาง GAMMACO ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีแผ่นสีนะคะ แผ่นสีแบบนี้เลยสำหรับ นำมาติดตรงบริเวณนี้เพื่อที่จะทำการทดลองและอ่านค่าได้ง่ายขึ้นค่ะ ส่วนในการออกแบบนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวเปรียบเทียบค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเพื่อให้เข้าใจง่ายค่ะ ค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจ แผ่นการอ่านค่าความต้านทานแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ทางบริษัท GAMMACO ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
GAMMACO ประเทศไทย จำกัด